ฟุนโดราไม่มีเจตนาที่จะมองข้ามเออโรสเปนจูเนียร์โดยล่าสุดนั้นเซบาสเตียน ฟุนโดราแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทของ WBC และ WBO กล่าวว่าการชกในครั้งต่อไปของเขาจะเป็นการชกกับทางเออโรสเปนจูเนียร์ซึ่งฟุนโดราได้กล่าวว่าน่าจะใช่น่าจะเป็นไฟต์ต่อไปของเรา แต่ผมจะไม่บอกวันที่แน่นอน เพราะปกติแล้วผู้คนจะโพสต์บนโซเชียลมีเดียหรือใครก็ตามที่ให้สัมภาษณ์ว่าผมพูดแบบนี้ แล้วพวกเขาจะหาว่าผมเป็นคนโกหก ดังนั้นผมจะปล่อยให้โปรโมเตอร์เป็นคนจัดการ แต่เขาสเปนควรจะเป็นไฟต์ต่อไปของผม ฟุนโดรายังได้กล่าวถึงเออโรสเปนจูเนียร์อีกว่า แน่นอนเขาแพ้แค่ครั้งเดียว ไม่มีเหตุผลใดที่ใครจะต้องสงสัยในตัวเขา เขาเป็นแชมป์โลกมาเป็นเวลานานแล้ว เขาเป็นแชมป์ IBF ได้ 2-3 ครั้ง เขาได้แชมป์จากชอนพอตเตอร์ และทางยอร์เดนิสอูกัส ผมไม่รู้ว่าทำไมผู้คนถึงมองข้ามเขาไป เขาไม่ได้ทำแบบนั้นแน่นอน เราเห็นสเปนคนเดิมเหมือนเดิม ผมคิดว่าทุกคนควรคาดหวังกับการชกที่ดีจากเขา เซบาสเตียน ฟุนโดรากล่าวนั่นเอง